วันนี้ช่วงเย็นนะคะ location เดิมนะคะอ่างเก็บน้ำธวัชชัยนะคะ ทุกคนพามาชมรถ Honda Jazz นะคะ สีน้ำเงินสวยๆนะคะ เข้าใหม่เลยคันนี้นะคะ ไฟหน้าฮาโลเจนกระจังหน้าสีดำโลโก้ Honda สวยๆนะคะ พี่ๆท่านไหนตามหา Honda Jazz สี rare rare item แบบนี้นะคะ สนใจติดต่อได้เลยนะคะ นี่เลย ทรงสวยนะคะแฮชแบ็ก5ประตูนะคะ คันนี้แม็กแต่งแม็กหล่อแม็กสวยนะคะ กระจกไฟฟ้านะคะ ไฟเลี้ยวแก้มรถเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูภายในกัน ภายในนะคะได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ สวยๆเลยนะคะ กระจกปรับไฟฟ้านะคะ กระจกปรับไฟฟ้าเลยคันนี้ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ กุญแจรีโมทด้วยนะคะ เครื่องเล่นนะคะคันนี้ วิทยุ FM นะคะ AM AUX นะคะ แล้วก็ MP3 CD นะคะ ได้เลยคันนี้ สวยๆ เกียร์ออโต้นะคะ ไมล์ใช้งาน เห็นไหมเอ่ย ไมล์ใช้งาน 230,000 โลนะคะ 230,000 กิโลเลย สวยๆ นะคะ Honda Jazz สี rare item นะคะ พี่สวยเด่นๆเลยคันนี้ ภายในนะคะ สวยงามตัวเบาะนะไม่มีแตกฉีกขาดหรือชำรุดนะคะ แล้วก็มีกระเป๋าจิงโจ้ด้วยนะคะ ไว้ใส่ของกระจกออโต้ทั้ง4บาน เอ้ยไม่ใช่ กระจกปรับไฟฟ้าทั้ง4บานนะคะ แล้วก็ล้อแม็กนะคะ ได้สวยๆซี่แบบนี้นะคะ ขอบ 15 เลยนะคะ สวยงามนะคะ ช่วงล่างดีเนาะไม่สนิมไม่ขี้เกลือนะคะ ไฟท้ายรูปทรงสวยนะคะ เซ็นเซอร์ด้านท้ายให้เลย 4 จุดรุ่นนี้นะคะ สปอยเลอร์หลังเส้นไล่ฝ้าไฟเบรกดวงที่ 3 ให้ครบๆเลยนะคะ มาดูกันในส่วนของช่องเก็บสัมภาระนะคะพี่ค่ะ ช่องเก็บสัมภาระนะได้กว้างเลยนะคะ Honda Jazz ก็จะเป็นรถ 5 ประตูที่เบาะพับได้นะคะพี่ขาใช้ขนของเดินทางได้เลยนะคะ สวยๆนะคะ รถวัยรุ่นราคาไม่เคยตกเลยนะคะ สวยมากนะคะ นี่เลย ล้อแม็กเหมือนกันทั้ง4ล้อนะคะ ได้ยางเป็นยางโยโกฮาม่านะคะ สวยๆเลยนะคะ นี่เลยเบาะสวยจริงๆนะคะ ตัวเบาะไม่แตกไม่ฉีกไม่ขาดนะคะ ไม่แตกลายงานะคะ เบาะนี่ต้องบอกเลยว่าให้สภาพแบบ 99% เลยนะคะ นี่เลย เบาะทั้ง4ตัวไม่แตกฉีกขาดนะจ๊ะได้เบาะหนังนะ สวยๆเลย เครื่องเล่นนะคะพี่ขาวิทยุ AM FM ครบเลยนะคะ หัวน็อตซอกประตูนะพี่จ๋าไม่แกะไม่ถอดไม่ไขลำโพงดังทั้ง4ดอก4ตัวนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจ Honda Jazz คันนี้ติดต่อได้เลยที่เบอร์ 0961397655 นะคะ คันนี้จอดอยู่สาขา 2 เชียงขวัญนะจ๊ะ พี่ๆอยากได้สนใจติดต่อมาเลยจ้า